เบิดสองแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บหลาย สองสามแล้ว โอ้หนักหวานบ่ โอ้สามแล้ว <laughs> พริกจักซ้อนนั่นพริกจักซ้อน
10 บาท
สามถ้วยจ้ะพี่น้องเกียงอูดสด ปาดมาใส่หลายแต่พริก มาแสบดาก <laughs> เอาดูยกดูยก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  ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้ะพี่น้อง
เนื้อสด
ฮะเนื้อสดบ่ ยายบ่ไหวแล้วโดนๆกินเทื่อนึง แซ่บบ่ ปรุงเองเด้อนี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดดิ ก๋วยเตี๋ยวกะทิเนื้อสดดิ เนื้อเปื่อยหรือเนื้อสดเนื้อสด อ๋อเนื้อสดสดมันก็หวานล่ะเนาะ น้ำก็บ่เหลือ เอาเทใส่มันเบิดเบิดเนี่ยนะน้ำมัน เนี่ยอยู่ถ้วยเนี่ย ขึ้นฮอดร้านแล้วเด้อบัดมันแซ่บดีหลีเด้โดนๆเฮาบ่กินโดนแล้วนี่ แต่อยู่บ้านก็บ่กินมีแต่หลาน